จาตุทสีปัณณรสี ยาจาปะกัสสะอัตถมี กาลาพุทเทนะปัญญาตา สัทธัมมัสสวนัสสิเม ปัณณรสีอายันดานิ สัมปตาอาภิลักขิตา เตนายังปริสาธัมมัง โสตุมิทาสมาคตา สาธุอโย ภิกขุสังโฆ ปโรตุธัมมเทสนัง อายัญจะปริสาสฟา อติกตวาสุนาตุตันติ
อิดานิตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะ สะชัตถิสังวัชรุตระปัญจสตาธิกานิ เดสังวัชระสหัสสานิอติกันตานิ ปัจจุปันนกาลวเสนะ กติกะมาสัสสะ ดวาดสมังดินัง วารวเสนะปนะรวิวาโรโหติ เอวังตัสสะภะคะวะโตปรินิพพานา สาสนายุกาลกนะนาสัลลักเขตบา สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ ล่วงแล้ว 2,566 พรรษาปัจจุบันสมัย พฤศจิกายนมาสสุรทินที่ 12 อาทิตยวาน พระพุทธศาสนายุกาล นับจำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีนัยยะอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ อิโตปรังสกัจจังธัมโมโสตโบ เบื้องหน้าแต่นี้ พึงตั้งสมัณนาหารจิต สดับธรรมภาสิทธิ์ดังจะได้แสดงต่อไปโดยเคารพเทิน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชะยิเมภิกขเวธัมมาสารานิยาปิยกรณากรุกรณา สังกหายะอวิวาดายะสามกิยาเอกิภาวายะ สังวัตตันติ ติ บัดนี้ จักแสดงพระธรรมเทศนา ในสาราณียธรรมกถา เพื่อประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี สมควรแก่กิจจานุกิจที่พุทธศาสนิกชน ได้ประพฤติปฏิบัติตามสมควรแก่วันธรรมัสสวนะ คือวันเป็นที่ฟังธรรมอันเวียนมาถึงเข้า เมื่อวันเช่นนี้เวียนมาถึง พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ก็ได้นิมิตถือเป็นโอกาสอันควรแก่การฟังพระธรรมเทศนา เพื่อจะได้นำไปประพฤติปฏิบัติตามความเหมาะสมแก่สถานภาพของตนของตน ถือเป็นโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อตรัสรู้แล้วได้อาศัยพระทัย อันประกอบด้วยพระกรุณา ทรงบากบั่นมิได้ย่อท้อจึงทรงประกาศพระศาสนา เพื่อความพ้นทุกข์ของเวไนยสัตว์ คือหมู่สัตว์ที่พระองค์พอจะแนะนำสั่งสอนให้พ้นทุกข์ตามพระองค์ได้ ได้แนะนำสั่งสอนให้พุทธศาสนิกชน ดำรงตนอยู่ในวิถีแห่งคุณความดี มีความเป็นกัลยาณปุถุชนเป็นต้น จนกระทั่งบรรลุเป็นพระอรหันต์หมดกิเลสโดยสิ้นเชิงได้ พระองค์ได้ทรงแสดงธรรมโดยปริยายคือทางเป็นอันมาก ธรรมโดยปริยายอันหนึ่งที่จะนำมาแสดงในวันนี้ ก็คือธรรมที่เป็นสาราณียธรรม ธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกถึงซึ่งกันและกัน เป็นธรรมที่ทั้งคฤหัสถ์และทั้งบรรพชิต ผู้ที่อยู่ร่วมกันจะพึงประพฤติปฏิบัติต่อกัน เพราะเป็นเหตุให้เกิดความรักเคารพกัน เป็นไปเพื่อความสงเคราะห์กันและกัน เป็นไปเพื่อความไม่วิวาทความสามัคคีเอกิภาพ คือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมี6ประการ สำหรับข้อปฏิบัติของบรรพชิตนั้นมีอธิบายดังนี้ ข้อหนึ่งเมตตากายกรรม คือตั้งจิตเมตตา ปรารถนาให้เกิดความสุขแผ่ไปทางกาย คือกระทำอะไรอะไรต่อกันทางกายประกอบด้วยเมตตา ในเพื่อนสัพพรหมจารีทั้งหลาย ในเพื่อนผู้ประพฤติธรรมทั้งหลาย ในญาติมิตรสหายทั้งหลายในบุคคลทั้งหลาย ข้อสอง เมตตาวจีกรรมคือตั้งเมตตาปรารถนาให้เป็นสุขทางวาจาที่พูดกัน ด้วยจิตประกอบด้วยเมตตามุ่งปรารถนาสุขประโยชน์แก่กัน ในเพื่อนสัพพรหมจารีทั้งหลาย ในเพื่อนผู้ประพฤติธรรมทั้งหลาย ในญาติมิตรสหายทั้งหลายในบุคคลทั้งหลาย ข้อสาม เมตตามโนกรรม คือตั้งจิตประกอบด้วยเมตตา ปรารถนาสุขประโยชน์แก่กันทางใจ ประกอบด้วยเมตตาปรารถนาสุขประโยชน์แก่กัน ในเพื่อนสัพพรหมจารีทั้งหลาย ในเพื่อนผู้ประพฤติธรรมทั้งหลายในญาติมิตรสหายทั้งหลายในบุคคลทั้งหลาย นี้เป็นสามข้อรวมความว่า ทั้งสามข้อนี้ ประพฤติกายกรรม กรรมทางกาย วจีกรรม กรรมทางวาจา มโนกรรม กรรมทางใจแก่กัน ประกอบด้วยเมตตา ปรารถนาสุขประโยชน์ ในเพื่อนสัพพรหมจารีทั้งหลาย ในเพื่อนผู้ประพฤติธรรมทั้งหลาย ในญาติมิตรสหายทั้งหลาย ในบุคคลทั้งหลาย เป็นสามข้อ อันมีเมตตาเป็นหลัก ในข้อความประพฤติทางกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมดังกล่าว ข้อ 4 แบ่งปันลาภที่ได้มาโดยชอบธรรมให้แก่กันและกัน คือ แก่เพื่อนสัพพรหมจารีทั้งหลาย แก่เพื่อนผู้ประพฤติธรรมทั้งหลาย แก่ญาติมิตรสหายทั้งหลาย แก่บุคคลทั้งหลาย ในข้อนี้ก็เป็นการกระทำด้วยเมตตาอีกเช่นเดียวกัน ข้อ 5 เป็นผู้มีศีลเสมอกัน อันศีลนั้นก็ได้แก่ความประพฤติเป็นปกติเรียบร้อยดีงาม เป็นไปตามพระธรรมวินัยบัญญัติที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้ รวมความตลอดถึงตามกฎหมายตามระเบียบทั้งหลาย มีความประพฤติทางกายทางวาจาด้วยจิตใจเคารพในศีล ในสิกขาบทวินัยทั้งหลายสม่ำเสมอกัน ในเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย ในเพื่อนผู้ประพฤติธรรมทั้งหลาย ในญาติมิตรสหายทั้งหลาย ในบุคคลทั้งหลาย คือ ต่างมีความเคารพรัก ปฏิบัติตนอยู่ในศีล คือความประพฤติอันดีงามให้สม่ำเสมอกัน มีศีลที่ต้องการนั้น ได้แก่ศีลที่ไม่ขาดเป็นท่อน ไม่เป็นช่อง ไม่ด่าง ไม่พร้อย เป็นไทย คือไม่เป็นทาสของตัณหา อันวิญญูชนคือผู้รู้สรรเสริญ อันกิเลสมีตัณหาเป็นต้นไม่ลูบคลำ เป็นไปเพื่อสมาธิ ซึ่งมีอธิบายโดยย่อว่า อันศีลนั้น บรรพชิตพึงรักษาไว้ไม่ให้ขาดเป็นท่อน ไม่ให้ทะลุเป็นช่องเป็นต้น และอีกประการหนึ่ง ไม่รักษาศีลด้วยมุ่งปรารถนาลาภยศสรรเสริญสุข หรือมนุษย์สวรรค์ อันเป็นตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก แต่ว่ารักษาศีลเพื่อมุ่งวิมุตติมรรคผลนิพพานเป็นที่ตั้ง อันเรียกว่าอันตัณหาอันกิเลสไม่ลูบคลำ คือไม่ได้มุ่งผลของศีลเป็นไปตามอำนาจของกิเลสตัณหาทั้งหลาย และอีกประการหนึ่ง การรักษาศีลประกอบด้วยความสำรวม ทางกาย ทางวาจา ตลอดจนทางใจ อันเป็นไปเพื่อให้ได้สมาธิ คือความตั้งจิตมั่นในกรรมฐาน อันเป็นที่ตั้งของกุศลกรรมทั้งหลาย การรักษาศีลพึงตั้งใจรักษาให้เป็นไปตามที่กล่าวมานี้ คือไม่ให้ขาดเป็นท่อน ไม่ให้ทะลุเป็นช่อง ไม่ให้ด่าง ไม่ให้พร้อย ให้เป็นไทย ไม่เป็นทาสของตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก อันวิญญูชนคือท่านผู้รู้สรรเสริญ อันกิเลสตัณหาไม่ลูบคลำ อันเป็นไปเพื่อสมาธิดังนี้ ปฏิบัติให้สม่ำเสมอกัน ในเพื่อนสัพพรหมจารีทั้งหลาย ในเพื่อนผู้ประพฤติธรรมทั้งหลาย ในญาติมิตรสหายทั้งหลาย ในชนทั้งหลาย ชักชวนกันให้ปฏิบัติ ให้สม่ำเสมอกัน ข้อ 6 ซึ่งเป็นข้อท้ายก็คือมีความเห็นสม่ำเสมอกัน อันความเห็นนี้ ถ้าหากว่าเป็นความเห็นทั่วๆไป จะให้เสมอกันเหมือนกันนั้นไม่ได้ อย่างเช่นคนนั้นเห็นอย่างนี้ คนนี้เห็นอย่างนั้นเป็นต้นต่างๆกันในเรื่องทั้งหลาย แต่ว่า ให้เสมอกันในด้านที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสแสดงไว้ว่า ทิฏฐิ คือความเห็นที่เป็นอริยะ คือที่ประเสริฐ เป็นนิยานิกะคือนำออกจากทุกข์ ซึ่งนำผู้กระทำทิฏฐิคือความเห็นนั้น ให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ อริยทิฏฐิหรือนิยานิกะทิฏฐิดังที่กล่าวมานี้ เป็นทิฏฐิที่ต้องการให้สม่ำเสมอกัน ดังจะพึงยกสัมมาทิฏฐิในองค์มรรคขึ้นมาแสดง ได้แก่ญาณคือความหยั่งรู้ในทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์ ในสมุทัยสัจจะสภาพที่จริงคือสมุทัย เหตุเกิดทุกข์ ในนิโรธสัจจะสภาพที่จริงคือนิโรธ ความดับทุกข์ ในมรรคหรือทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ญาณคือความหยั่งรู้ในอริยสัจทั้งสี่ดังนี้เป็นสัมมาทิฏฐิในองค์มรรค อีกประการหนึ่ง คือสัมมาทิฏฐิในกุศลกรรมบท อันได้แก่ความเห็นว่าบาปมีบุญมี การกระทำเมื่อทำดีก็เป็นบุญ กระทำชั่วก็เป็นบาป เหตุมี คือเหตุของความสุขก็ได้แก่บุญ เหตุของความทุกข์ก็ได้แก่บาป มารดาบิดามี คือผู้มีคุณทั้งหลายมี สมณะทั้งหลายมีในโลกนี้โลกหน้ามี มรรคผลนิพพานมีความเห็นที่ถูกต้องตามทำนองครองธรรมดังนี้เป็นสัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้องในองค์มรรคก็ดี ความเห็นที่ถูกที่ชอบในกุศลกรรมบทก็ดี เป็นอริยทิฏฐิคือ ทิฏฐิที่เป็นอริยะคือประเสริฐเป็นนิยานิกทิฏฐิความเห็นที่เป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ ซึ่งย่อมนำผู้ที่ปฏิบัติกระทำความเห็นนั้นให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบได้ เพราะฉะนั้น ก็มาศึกษาปฏิบัติให้ตนเองได้มีสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบดังกล่าวมานั้น ในกุศลกรรมบทด้วยในองค์มรรคด้วยเมื่อเป็นดังนี้ชื่อว่าเป็นผู้มีความเห็นที่ถูกที่ชอบเป็นอริยทิฏฐิเป็นนิยานิกทิฏฐิ ซึ่งทำความเห็นดังกล่าวให้สม่ำเสมอกัน ในเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย ในเพื่อนผู้ประพฤติธรรมทั้งหลายในญาติมิตรสหายทั้งหลายในชนทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง ได้ตรัสแสดงถึงข้อที่6นี้ว่า มีความหมายดังต่อไปนี้ คือ 1. พิจารณาละนิวรณ์ทั้งห้าคือละกามฉันท์ความพอใจรักใคร่ในกาม ละพยาบาทความมุ่งร้ายปองร้าย ละถีนมิทธะ ความง่วงเคลิบเคลิ้ม ละอุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญ ละวิจิกิจฉาความเคลือบแคลงสงสัย ตลอดจนถึงละความคิดฟุ้งซ่านไปในโลกนี้ความคิดฟุ้งซ่านไปในโลกหน้าละความวิวาทคือความบาดหมางกันตั้งใจเพื่อรู้สัจจะคือความจริง ข้อ 2 พิจารณาเสพทิฏฐิคือความเห็นว่าได้ความสงบได้ความดับเฉพาะตน ข้อ 3 พิจารณาว่า ไม่มีสมณะผู้มีทิฏฐิคือความเห็นอย่างนี้ในภายนอก ข้อ 4 พิจารณาออกจากอาบัติและสำรวมระวังต่อไป ข้อ 5 พิจารณาว่าธรรมกรณียะคือกิจที่ควรทำของหมู่ด้วย และมุ่งศึกษาปฏิบัติสิกขาทั้งสามด้วยตนเองอย่างแรงกล้าด้วย ข้อ 6 พิจารณาให้มีกำลังในการฟังธรรม ข้อ 7 พิจารณาให้มีกำลังรู้อรรถคือเนื้อความ รู้ธรรมคือข้อธรรม ให้ได้ธรรมปราโมทย์คือความปราโมทย์ในธรรม ทิฏฐิสามัญญตาข้อที่ 6 นั้นให้ปฏิบัติไปตามนัยยะทั้ง 7 ประการนี้ ก็ชื่อว่าเป็นข้อที่เลิศกว่าทุกๆข้อ สาราณียธรรม ธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกถึงซึ่งกันและกันนั้น มิใช่เป็นธรรมสำหรับที่บรรพชิตจะพึงปฏิบัติอย่างเดียว แต่เป็นธรรมที่คฤหัสถ์สมควรนำไปประพฤติปฏิบัติเช่นเดียวกัน โดยปรับใช้ปฏิบัติให้สมควรแก่สถานภาพของตน ดังจะแสดงพอสังเขปต่อไปนี้ สำหรับคฤหัสถ์นั้น สาราณียธรรมทั้ง6ข้อ เสมือนบัญญัติ6ประการ เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข สงบไม่ทะเลาะวิวาท และทำให้เกิดความสามัคคีในสังคมและประเทศชาติ ข้อ 1 เมตตากายกรรม คือแสดงออกทางกายด้วยเมตตา เช่น ช่วยเหลือกันและแสดงกิริยาสุภาพ เคารพนับถือกันทั้งต่อหน้าและลับหลัง การมีเมตตาเป็นที่ตั้งจะทำให้เกิดการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่เห็นแก่ตัว ไม่เอาใจ ไม่เอาแต่ใจ ไม่นิ่งดูดาย เมื่อเห็นเพื่อนมนุษย์ตกทุกข์ได้ยาก เริ่มจากคนในครอบครัว เช่น ญาติผู้ใหญ่ พี่น้อง เพื่อนร่วมสถาบัน รวมถึงคนร่วมชาติเดียวกัน กล่าวคือจะแสดงออกในทางที่เป็นไมตรี ไม่วางตนเป็นศัตรูกับใคร ข้อ 2 เมตตาวจีกรรม แสดงออกทางวาจาด้วยเมตตา เช่น บอกแจ้ง แนะนำ ตักเตือนด้วยความหวังดี กล่าววาจาสุภาพต่อกันทั้งต่อหน้าและลับหลัง บุคคลที่รู้จักใช้วาจา แสดงออกทางคำพูด จะไม่เกิดการกระทบกระทั่งกันด้วยคำพูด ไม่กล่าวติเตียนหรือนินทาผู้อื่น ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รับผิดชอบในสารที่สื่อออกไป ในปัจจุบันอาจรวมถึงการใช้เทคโนโลยีข่าวสารที่มักใช้ข้อมูลที่เป็นเท็จมากกว่าข้อมูลที่เป็นจริง จึงทำให้เกิดความเสียหายต่อบุคคลอื่น ดังนั้นบุคคลผู้มีวจีกรรมอย่างรับผิดชอบและมีเมตตา จะทำให้เกิดการอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข ข้อ 3 เมตตามโนกรรม คือตั้งจิตปรารถนาดี คิดต่อกันด้วยเมตตา มองกันในแง่ดี มีความปรารถนาดี ไม่คิดอิจฉาริษยา เพ่งโทษต่อคนอื่น ไม่คิดทำร้ายใคร ไม่พยาบาทใคร ย่อมมีคุณสมบัติความเป็นผู้นำ คือคิดแต่ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อบุคคลอื่นและสัตว์อื่น ข้อ 4 สาธารณโภคี ได้สิ่งของใดมาก็แบ่งปันกัน เฉลี่ยให้ได้มีส่วนร่วมทั่วกัน แม้จะเป็นของเล็กน้อย ก็ไม่รู้สึกว่าหวงแหน นำมาแบ่งปันกันตามสมควร ข้อ 5 ศีลสามัญญตา มีความประพฤติสุจริตเสมอกับผู้อื่น ไม่ทำตนให้เป็นที่น่ารังเกียจของสังคม ประพฤติอยู่ในกรอบ มีความสุจริตถูกต้องตามกฎหมายระเบียบวินัยของสังคม ข้อ 6 ทิฏฐิสามัญญตา มีความเห็นชอบร่วมกับเพื่อน ร่วมกลุ่มคนที่อาศัยด้วยกัน ในสังคมเดียวกัน ในหลักการสำคัญที่จะนำไปสู่ความเจริญ หรือเป้าหมายอันนำไปสู่การแก้ปัญหาของสังคม รู้จักใช้เหตุใช้ผลและปัญญาที่จะยอมรับฟังความคิดเห็นของกันและกัน เพราะฉะนั้น สาราณียธรรมทั้ง6ประการนี้ จึงเป็นข้อที่เราทั้งหลายทั้งคฤหัสถ์และทั้งบรรพชิต ผู้ที่อยู่ร่วมกันจะพึงประพฤติปฏิบัติต่อกัน เพื่อความเคารพรักกันและกัน เพื่อความสงเคราะห์กัน ยึดเหนี่ยวน้ำใจกัน เพื่อความไม่วิวาทกัน เป็นไปเพื่อความสามัคคี เพื่อเอกีภาพ คือความพร้อมเพรียงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พระธรรมเทศนาในสาราณียธรรมกถา ว่าด้วยธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกถึงซึ่งกันและกัน มีอธิบายมาพอสมควรแก่เวลา ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ
ตา กามาจะเดสานิกมาจะอิสรา สัพปานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ยะลาภุจาเยปิจาอันตสัมภวา สังเสทชาตาอัตโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต ทุกขัสสะกโรตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมทราจะปุคลา สังโฆ โหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต
อาหังพุทธันจะ ธัมมันจะ สังฆันจะสรณังคโต อุปาสกตังเทเสสิงภิกขุสังฆัสสะสัมมุขา เอตังเมสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคมะ สัพพะทุกขาปมุจจเย ยะถาบลังเจริยา สัมมาสัมพุทธัสสะนัง ทุกขามิสรณาเสวะ ภาคียสังอนาคเต กายเยนะวาจายวเจตสาวา พุทเทกุกมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหตุอาจยันตัง กาลันตะเลสังวริตุ วะพุทเท กายเยนะวาจายวเจตสาวา ธัมเมกุกมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหตุอาจยันตัง กาลันตะเลสังวริตุงวะธัมเม กายเยนะวาจายวเจตสาวา สังเฆกุกมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหตุอาจยันตัง กาลันตะเลสังวริตุงวะสังเฆ หันธานิมยังพันเตคัจฉามะ พระหุกิจามยัง พระหุกาลนิยา
ยัสสดานิตุมเหกาลังมยถะ
สาธุพันเต